มันยังนั่งอันนี้อยู่เลย
ใครอ่ะใครยืนอ่ะ
ก็ดีก็ดีก็ดี
ก็แม่งเก่ง
เอ้ากูเริ่มแล้วกูเริ่มแล้วไปแล้ว
<laughs> มันเดินได้ไงอ่ะมันเดินได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยนี่มันเดินได้ไงอ่ะ
อันควบคุมมือยังไงอ่ะกู
เหี้ย
กด F1 ดิ
จับขอบ
บอกไม่บอกไม่บอกไม่บอก
กด F1 ดิ
ไม่เฮียมองไม่เห็นเลย
กูขออนุญาต
ขอโทษดี ขออนุญาต
เอ้าไอ้เพชรโดนกูฆ่าได้ไงอ่ะ ไอ้เพชรโดนกูฆ่าได้ไงอ่ะ
ไอ้อ่ะโอ้ย
ทำเหี้ยอะไรกูวะไอ้สัตว์มันทำไงวะ
วิวิวิ
กูขอเป็นผู้ชนะ
เออ
<laughs> ขอเป็นผู้ชนะขอเป็นผู้ชนะเลยขอรับชัยชนะนี้ไป ดาบกูทำเหี้ยอะไร
เอาเข้ามุมอับเข้ามุมอับเข้ามุมอับ
เอากูทำเหี้ยอะไรกูทำเหี้ยอะไรกูทำเหี้ยอะไร
มองหลังมองหลังหลัง เอา
<laughs> เหี้ยอะไรอ่ะเกม
A few moments later.
คืออะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูหาพี่ไม่เจอแม่งตายได้ไงไอ้สัส
ก็ดี
กูขวานกูเป็นถือเป็นคาร์บิดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่กูคือ snake I'm a spider ยัดแม่กูคือ spider
มาวะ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 ขึ้นมา
อุ้ย หลุดมือ
มาวะมาเฮียอะไรวะ โอเค
เดินไม่ไก่ เดินเป็นไก่เฮ้ยมันมีคนปั้นคิริโตะขึ้นมามีคน มันมีคนปั้นคิริโตะขึ้นมา มันมีคนปั้นคิริโตะขึ้นมา
เออ ดาบอยู่ไหนอะ
มีคนปั้นคิริโตะขึ้นมาว้า ไอ้เหี้ยอย่ามาใกล้กู
ชนะแล้วเหรอ อ๋อยังไอ้เหี้ย
กู
กู
เอากูตายกูตายเพราะไอ้เปาไม่เหี้ย
เตะหมุนไม่เห็นใช้ได้เลยวะ
มันจะได้จริงเต็มหมดอ่ะ
กูไม่ไหว
ไอ้เหี้ย ไอ้เพลงมึงอย่าบ้ามันทำเสียงเหี้ยอะไรของมันวะไอ้เหี้ย ปุ๊บวิ่งไววิ่งไวแล้วก็วิ่งจวดเงี้ย
คิโตะมาตอนนี้คิโตะมา
เก็บวิ่งจั่ว เก็บวิ่งจั่ว เฮ้ยหลุดมือไม่เอาละ
เนี่ยเป็นสเต็ปแล้วด้วย
ไปละ ไปข้างหน้าไงอ่ะ มา สองดาวชิวๆแล้วไงตอนเนี้ยกูอะ
เฮ้ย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 เฮียเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ว่าอยู่ดาวใครไปทิ่มมาทะลุมาหากูไอ้เหี้ย
ตาย กูตายได้ไงอ่ะ
มึงคุยอะไร มึงคุยอะไร
เอเลี่ยนไอ้
มึงคุยอะไรมึงคุยอะไรมึงคุยอะไรกูตาย
โคตรกวนส้นตีนอ่ะเชี่ยพอเล่นกวนส้นตีนอ่ะ
มันกดนั่งยังไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย
พอมึงเล่นกวนส้นตีนอ่ะ
มันขาไอ้เหี้ยนี่มันขา
กดสีน้ำกดสีน้
ไอ้เหี้ยนี่มันขา
ใช่เหรอกูกด control ตั้งนานแม่งไม่นั่งไอ้เหี้ยเอ้ย ครับครับ ครับ ครับครับ
เอาเปิดหมดแอสซาวไรเฟิล
กูเจอตัวหนึ่ง ข้างหน้ากู เจอตัวหนึ่งข้างหน้ากู
ซ้ำ
กาดเข้าไป
เสียงโคตรดังอ่ะมันตึงมันเงียบตึงมันเงียบสุดไปแล้วอ่ะดูดิ
ไอ้เหี้ย
ไม่ตายได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ยไก่สมิง
ยังครับ
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้โคตรโดนนะ
มึงเดินหน้าดิรถกูไอ้สัตว์ถอยรับเหี้ยเลยอะ
ตาย
ซิกแซกซองแซงซิกแซกซองแซง
ยิง
เป็นเป้านิ่งตอนนี้รถกูเป็นเป้านิ่งอีกแล้วรถกูเป็นเป้านิ่งอีกแล้วดิฟอีกแล้ว
ยิง
ไม่โดนหรอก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 
ไม่ตายได้ไง
ไม่โดนหรอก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 
ยิง
โอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้โง่ไอ้สัตว์
มันยืนจ่อกูเลย
เดี๋ยวกูยิงกระบอก
มันยืนรอกูเลยอ่ะเหี้ยมันให้กูวนตั้งนานไอ้เหี้ยมันยืนยิงกูเลยไอ้สัตว์
หน้ากูตัวหนึ่งกูเห็นเลยกูกำลังวิ่งเข้ากาดอ่ะมันกำลังหนีกูอ่ะ กูวิ่งเข้า
ยิงไม่ออก reloading reloading reloading
เราได้เหมือนกันเราได้เหมือนกัน
วิ่งเข้ากาด
ว่าไม่เจอแล้วติดแล้ว ไม่ได้แล้ว
เร็ว
ยิงไม่โดนไม่นะ
เฮ้ย ใครนักวะ
เป้าหมาย เอาข้างหน้าดิ
เฮ้ย
ปึ๊บ ตีดิฟมา
ลูกแวนหนักลูกแวนหนัก
แต่ยิงมั่วแล้วกูยิงแรกเลยขอยิงแรกเลยขอกูยิงแรก ยิง
เย็บเอาพี่ไม่โดนได้ไง
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เหินหนักเหินหนัก
คนลอยกูคนลอย
เอากูชนกูชนกูชน กูชนกูชน
สงคราม
มีคนหนีเจอถอหมอภูมิโลเจอถอหมอภูมิโล
สงครามกำลังจะจบเลย
แม่งอยู่ไหนวะ เอา
ไม่ยิงกูเชียวไม่ยิงกูสัตว์
โดนไล่ยิงมาโดนไล่ยิงโดนไล่ยิง
พี่สัตว์
เจ้า
โอ้อีเหี้ย
ตายกู เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่เสียง
ไอ้นี่จ่อกูยี่นี่จ่อกูไอ้ตัด เฮ้ย ไปดิ
ออดิฟดิฟออดิฟซุปเปอร์ดิฟ ออดิฟซุปเปอร์ดิฟ
ดิไปเหี้ยเฮ้ย
I believe I can กูไหน
ไอ้เหี้ย
กูวัยรุ่นจริงๆกับ
มาดิสัตว์
มึงเจอมือปืน
เบลเอง
กระเบลเหรอเจอชุดเดทกูหน่อย
มือปืนมีนายอยู่หน้ากู
เอ้าแล้วกูนั่งอยู่คนเดียว
ก็ยิงสวนมัน
โอ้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 
เฮ้ยไม่ใช่ยิงกู
เหี้ยนิ้ว
กูปั๊มแล้วกูนั่งอยู่คนเดียวแล้วกูนั่งอยู่คนเดียว
ยิงใครอ่ะ
อะไรวะ
ทำไง
ปืนกูหล่น reset เลยปั๊มปืนกูหล่น
ทำไงอ่ะ กูไม่รีด้วยเป็นเหี้ยเลยมันเล่นไงอ่ะ
reset เลย
มันยิงไม่ได้อ่ะต้องชักปืนเหมือนกับปืนที่นี่มัน
มันยิงไงอ่ะ
ทำไมมันดังแก๊กๆแล้ว
ชักไงวะ
ปืนมาให้กู
อ่ะ
ปืนมาให้
ตีแม่งด้วยขวดแก้ว
ปืนมาให้กู
ยิงกับปืนไม้กู
แยกปืนกูไม่ให้ไม่
ปืนมาให้กู
เฮ้ย
ให้
อุ้ยใส่แม็ก
ปืนมาให้กู
อุ้ย
เฮ้ยมีคนยิงกูแล้ว
เฮ้ยใครยิงกูแป้งอ่ะ
แฮนค็อก
ยิงไงอ่ะ
มันมึงจะเอามือมาขัดกับกูทำไมไอ้
ชัก
กูลองใหม่ดิ
มันยังไงเนี่ย
กูขออนุญาตดื่มเบียร์ชิวเลยแล้วกันนะกูขออนุญาตดื่มเบียร์ชิวเลย
มันต้อง ไอ้นี่สับข้างหลังมาไอ้เหี้ยมันจะแย่งมือกูมันจะแย่ง มึงเป็นได้นาคนะมือมึงยาวเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เนี่ยไอ้สัตว์มันไม่แย่งมือกูไอ้เหี้ยนี่
ยิงไม่ได้เลยวะไอ้เหี้ยยิงไงอ่ะไอ้สัตว์
มันต้องสับข้างหลังอ่ะมึงเคยเห็นมึงเคยดูเรื่องฮาบอยป่ะ
อ๋ออ๋อกูเข้าใจละ
เนี่ยกู
ต้องทำแก๊ปแก๊ปเหรอ
พวกมึงจะยิงกันทำไมกูถามดิเพื่อนทำไมพวกมึงไม่ยอมดื่มน้ำชิวเหมือนกูวะอะ โอม
ไอ้ร้อยไม่
ชวนแก้วโอม
เก๋เก๋
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย จะมันจะแย่งกูอีกเลย
ไอ้
แอนก็
ปั๊มยิงใครอ่ะ
เราไม่ยิงกู
ไม่ยิงกูแบบเหี้ยเลย
ปั๊มดูกูปั๊มเรามาชนแก้วเนี่ยเราไม่ต้องทำร้ายกันหรอกมา
ห่วยเอ้ย
กูไม่อยู่คนเดียว
เอ้าเอาตก
ไอ้เป๊กกูเรียก
มองเชี่ยอะไรสัตว์นะมึงมองเชี่ยอะไรฮะไอ้นั่นน่ะ
กูดูนายพรานว่ะไอ้เหี้ย
นะ
5 minutes later.
มันยิงยังไงอ่ะ
กูต้องสับข้างหลังก่อนสับข้างหลังหนึ่งทีแล้วถึงจะกดยิงได้
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยโอไม่สัตว์กูไม่ให้มึงยิงก่อนนะกูจะยิงหำมึง
หลับอะไรวะ ลีฟังกูนะ
กูหยิบปืนไม่ถึง
ยิงตัวอื่นก่อนเชื่อกูลีอย่าเพิ่งนะยิงตัวอื่นก่อนเชื่อกู
ยิงตัวไหนก็ได้แล้วของมึงแต่กูหยิบปืนไม่ถึง
มันกดไม่ได้ไอ้เหี้ย
ช่วยกูหน่อยช่วยกู
มันกดไม่ติดไอ้เหี้ยแล้วกูจะยิงใครอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยลีเฉียวหัวไปเลยน้อง
ไม่รู้มัน ขัดกู
ปืนกู ปืนกูหายเอาไว้กูเหอะนั่นแหละปืนกูหายเอามาดิ เอามาดิเอามา
นี่ละ
อย่ามายุ่งกับก
ไม่อยากเบรกไม่อยากูเบรก
อ้า อ้า อ้า
มันงัดไม่ได้สักทีวะไอ้เหี้ย
เอาหัวมัน
อืมอืม
ขวดแก้ว ไอ้ยังไม่นั่งลอยฟ้าไอ้เหี้ย
ได้เรียบร้อย
กูตายกูกระเด็นเลยเหี้ย
เป๊ก
กูหยิบปืนไม่ถึงกู
มันมาเขย่าปืน
ดีตาเดียวหาย
รอให้อมยิงก่อนดิรอให้อมยิงก่อนดิ
ปืนสองตัวแล้วมันมองเหี้ยอะไรกันอะ
พี่ปั๊ม
ตายกูแน่สัตว์
พี่ปั๊ม
อะ
กูไม่เลยจะให้
อะไร
มันยิงโต๊ะข้าวไม่ได้มันหันไปนิดเดียวเองครับ
นี่แต่กูให้เนี่ยมึง
มือได้อีขวา
กูให้
มือปืนมีนาย
สวัสดีครับไม่รู้
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่รู้
สวัสดีครับสวัสดีนะครับวัยรุ่น
สวัสดีครับไม่รู้
สวัสดีครับวัยรุ่น
มันคืออะไรอ่ะเอาไหน
หวังว่าจะได้พบกันใหม่นะครอบครัวของฉันหวังว่าจะได้พบกันใหม่นะครอบครัวของฉัน
แข่งรถเหรอไอ้เหี้ย
เออมึงแข่งรถจริงกูหันไปเจอไอ้เปามึงหันมามองกูกูบอกให้มึงหันมามองกู
เอาเริ่มแล้ว
ไปแล้วอ่ะใครไปแล้วอ่ะเอ้า
กูไปแล้วไปแล้วไปเจอกันไอ้เหี้ย
มึงทำไงอ่ะ
โอ้
โอ้ไปแล้วโอ้ไอ้ยมาไปดูละไอ้มาไปดูละอุ้ยลูกกูแรงมาก
ไม่เจอ
กูแรงตัวแรงตัวแรงบังคับอยู่กูบังคับอยู่
ไปยังไงอ่ะไปยังไงอ่ะ
ไปแรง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 กูโหดมากกูโหดมากวันนี้กูโหดมาก
สับเกียร์อะไรวะไอ้สัตว์
แรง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 หูตึงตึงกูแรงหนักหวาง
ไอ้ปั๊มไม่
หวางเย็ด24 วิโคตรแรงโอ้กูความอุ้ย โอเคครับก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับจุ๊บบาย